สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เพื่อนๆขาไหนลองบอกข้อดีของการไลฟ์สดมาหน่อยสิคะเพื่อนๆขาว่าเพื่อนๆคิดว่าข้อดีของการไลฟ์สดเนี่ยมีอะไรบ้างเพื่อนๆขาเพื่อนๆลองตอบมาหน่อยสิคะแต่สำหรับไนท์นะสำหรับไนท์แล้วก็ ข้อดีของการไลฟ์สดก็คือการได้พบเพื่อนการได้พูดคุยกับเพื่อนค่ะเพื่อนๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า บางทีเนี่ยถ้าวันไหนที่ไนท์ไม่ได้ไลฟ์บางทีก็คิดถึงเหมือนกันคิดถึง FC นะเพราะส่วนมากแล้วคนที่เข้ามาให้กำลังใจก็จะเป็นคนหน้าเดิมๆนะเพราะว่าของไนท์ก็คือ ช่องก็ยังแบบว่ายังไม่ใหญ่นะยังไม่ใหญ่แล้วก็ทางระบบก็ยังไม่ได้ เปิดการมองเห็นให้ไนท์ให้คนอื่นๆเห็นได้มากมายนะก็เลยมีแต่ FC ที่เหนียวแน่นนะ FC ที่น่ารักทุกคนนะก็คือแบบว่าคนเดิมๆส่วนมากก็จะเข้ามาดูให้กำลังใจไนท์ในไลฟ์เนาะและที่สำคัญก็คือไนท์ได้พัฒนาในการพูดค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือสิ่งที่เห็นชัดและก็ไนท์ก็พูดอยู่ตลอดนะเพราะว่าคือไนท์ก็พูดเก่งขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาไลฟ์เนี่ยเราจะต้องคุยเนาะเพราะไนท์คือถนัดไลฟ์ในเรื่องของเมาส์มอยนะคือในเรื่องของคุยไปเรื่อยนะคุยไปเรื่อยก็คือเป็นการพัฒนาตัวตนนั่นเองนะเพื่อนๆค่ะนี่แหละสิ่งที่เห็นได้ชัดนะแล้วเพื่อนๆล่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆไลฟ์แล้วเพื่อนๆได้อะไรบ้างครับเพื่อนๆค่ะ สามารถมาแชร์กันได้นะและอีกอย่างเนี่ยการไลฟ์คือเป็นการเปิดการมองเห็นเป็นการยืนยันตัวตนครับเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านก็สามารถสะสมนาทีได้ด้วยครับเพื่อนๆค่ะ